สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ ซึ่งกยทและก็ผู้อำนวยการ MRB นั่นเองนะคะ ได้มีการนั่งโต๊ะแลกเปลี่ยนแนวทางสร้างเสถียรภาพราคายางพารายั่งยืน พร้อมเปิดเผยความพร้อมต่อกฎ อี ยู นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ สำหรับวันที่ หก สิงหาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่ห้องประชุม หิศรภักดี กยทจังหวัดสงขลานั่นเองนะคะ การยางแห่งประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมโต๊ะกลม โดยมีดอกเตอร์เพิกเลิศวงศ์พงศ์นะคะ เป็นประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย เป็นผู้นำหารือพร้อมด้วยนายสุทัศน์ รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการ รักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทย ได้มีการร่วมหารือนะคะกับผู้อำนวยการ MRB องค์กรพัฒนาเกษตรกรรายย่อยเพื่อลงทุนยางพารา และสมาคมผู้ผลิตถุงมือยางแห่งมาเลเซียด้วยค่ะ รวมถึงคณะผู้แทนภาคอุตสาหกรรมยางจากมาเลเซียค่ะ ร่วมนำเสนอความพร้อมในกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับยางพาราไทย ภายใต้กฎระเบียบของ อี ยู นะคะ หวังยกระดับผลิตภัณฑ์และก็อุตสาหกรรมยางพาราให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองค่ะ พร้อมเสริมสร้างความสัมพันธ์กับคู่ค้าสองประเทศ ตลอดจนสำรวจโอกาสทางธุรกิจและก็ลงทุนในภาคการค้ายางพารานั่นเองค่ะ ซึ่งดอกเตอร์เพิ่งนะคะก็ได้กล่าวว่า ด้วยนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนะคะ ระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศมาเลเซียที่ต้องการจะพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราของทั้งสองประเทศให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นและมีมูลค่าเพิ่ม เพื่อประโยชน์ในด้านการค้าการลงทุนและภาคอุตสาหกรรมของยางพาราทั้งกับทั้งสองประเทศให้มีอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ ดังนั้นในการเดินทางเยือนประเทศไทยของคณะทำงานของผู้แทนภาคอุตสาหกรรมมาเลเซียเอง ในครั้งนี้กยทนะคะ ในฐานะตัวแทนรัฐบาลได้ตระหนักและก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความร่วมมือ นี้นะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้และก็สร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นระหว่างสองประเทศค่ะ โดยดอกเตอร์เพิกนะคะก็ได้เผยถึงการนำความพร้อมของประเทศไทยนะคะว่าไทยได้ดำเนินการพัฒนาระบบตรวจสอบกลับย้อนหลังโดยนะคะ นำร่องในอุตสาหกรรมยางล้อ และได้รับฟังข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะจากผู้มีส่วนได้เสียและการวิเคราะห์ความเสี่ยงด้วย เพื่อนำมาปรับปรุงระบบนะคะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดที่พร้อมจะให้ผู้ประกอบการสามารถนำเอกสารไปใช้ประกอบการแสดงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์เข้าสู่สหภาพยุโรปได้ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะ กยท.เองได้มีการสื่อสารและเจรจาร่วมกับผู้ที่ได้มีส่วนได้เสียกับยางพาราทั้งระบบเลยนะคะ โดยเฉพาะประเด็นการบริหารจัดการตรวจสอบย้อนกลับโดยใช้ตลาดเครือข่ายประมาณ ห้าร้อย แห่งทั่วประเทศค่ะ และก็ตลาดกลางยางพาราของกยท.อีก มีทั้งหมด แปด แห่งนะคะ ดังนั้นเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมยางพาราและตลาดของผลิตภัณฑ์ยางพาราของทั้งสองประเทศ ควรร่วมแลกเปลี่ยน การแนวทางนะคะ การทำงานของระบบตรวจสอบกลับ และก็ควรพัฒนาคู่มือแนวทางปฏิบัติหรือขั้นตอนในการดำเนินการในฐานะประเทศผู้ผลิตและก็ผู้ใช้ยางธรรมชาติร่วมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งดอกเตอร์เพลิกนะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับสินค้าของ อี ยู ในระบบการตรวจสอบกับย้อนหลังของไทยได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ประกอบกิจการยาง สมาคมยางล้อรถยนต์ของไทย ตลอดจนคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการและสมาคมมีความกังวลก็คือปริมาณสินค้าในตลาดเครือข่ายค่ะ และตลาดกลางยางพาราของกยท.อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ ซึ่งขณะนี้กยท.บริหารจัดการผลผลิตให้รองรับการตรวจสอบกลับให้ได้มากที่สุด ดังนั้นนะคะ ทั้งสองประเทศควรผลักดันมาตรการหรือว่ามาตรฐานการจัดการยางพาราเพื่อความยั่งยืนให้ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ภายใต้ความร่วมมือในเวทีต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ความร่วมมือสภาไตรภาคียางระหว่างประเทศ ซึ่งจะหารือร่วมกันในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ซึ่งประธานบอร์ดกยท.เองก็ได้เผยนะคะว่าถึงนโยบายสร้างเสถียรภาพราคายางพาราที่ยั่งยืนของประเทศไทย ว่าที่ผ่านมากยท.นะคะ ได้มีการสนับสนุนการทำสวนยางอย่างยั่งยืน โดยการนำเอาระบบ จี เอ พี มาส่งเสริมให้แก่เกษตรกรด้วย รวมถึงการส่งเสริมระบบตลาดกลางแก่เกษตรกรรายย่อย ลดการเก็งกำไรนะคะของพ่อค้าคนกลาง ทำให้ราคายางพารา มีเสถียรภาพและก็ส่งผ่านไปยังเกษตรกรรายย่อยโดยตรง ตลอดจนส่งเสริมระบบเกษตรกรแปลงใหญ่ด้วยค่ะ โดยให้เกษตรกรมีการจัดหาวัตถุดิบร่วมกัน เพื่อลดต้นทุนการผลิตและก็วางแผนการเก็บเกี่ยวผลผลิต รักษาสมดุลผลผลิตในตลาด หวังว่าเวทีหารือระหว่างสองประเทศในครั้งนี้นะคะ จะมีส่วนในการพัฒนาอุตสาหกรรมยางพาราทั้งระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเพิ่มข้อมูลทางค่าทางเศรษฐกิจของประเทศทั้งสองประเทศให้เติบโตมากยิ่งขึ้น ในฐานะที่ทั้งสองประเทศเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมยางพาราของอาเซียน ประธานบอร์ดกยท กยทได้กล่าวในที่สุดนะคะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะ ยังมีประเด็นหารือที่สำคัญระหว่างสองประเทศด้วยค่ะ ซึ่งจะพูดถึงประเด็นตลาดซื้อและขายคาร์บอนของประเทศไทยมาเลเซียด้วย ซึ่งที่ผ่านมากยท ได้มีการสนับสนุนมีส่วนร่วม ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในประเทศนะคะ ผ่านการดำเนินโครงการลดก๊าซเรือนกระจก ภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทยค่ะ ทั้งนี้กยทนะคะมีความสนใจเข้าร่วมการพัฒนาตลาดคาร์บอนในมาเลเซียด้วย ซึ่งกยทเองได้พัฒนารูปแบบความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนที่สนใจเข้าร่วมทุนคาร์บอนสะสมในพื้นที่สวนยาง ประเด็นการสร้างความยั่งยืนสำคัญ สำหรับอุตสาหกรรมยางในภาคกลางน้ำและก็ปลายน้ำ โดยกยทนะคะ ได้ดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของยางสู่ผู้ประกอบการด้วย โดยมีการคัดเลือกผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากงานวิจัยและก็ความต้องการของผู้ประกอบกิจการยาง เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบการค่ะ ดังนั้นนะคะ กยท มีความยินดีที่จะร่วมวิจัยและก็พัฒนาเทคโนโลยีผลิตภัณฑ์จากยางธรรมชาติ ตลอดจนการค้าการลงทุนและการตลาดกับ เอ็ม อาร์ บี นะคะ ก็คาดว่าจะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้ผลิตและอุตสาหกรรมยางตลอดห่วงโซ่อุปทานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ